ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เรากลับมาอยู่ใน Digital Tamer Reborn กันอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการทำ Omegamon X Antibody นะครับ หลักการง่ายๆ เราต้องมี Agumon กับ Gabumon ก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ Warp Evolutor นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ X Program X Program เนี่ยเราสามารถหาซื้อได้จาก Digital Market นี่นะครับ นี่นะครับ มันคือ X Antibody Mega วิธีง่ายๆครับ เราก็ Warp Evolution ทั้ง สอง ตัวนั้นก่อนเลย ขั้นแรกเรา Warp ตัว กาบูมอนก่อนนะครับ แล้วก็ไป Special Evolution นะครับ เรากาบูมอนแล้วก็ผมจะใช้เป็น Perfect Warp เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ กลายเป็น Metal Garurumon ถัดมาก็เป็นอากูมอน เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ คือ Special Evolution เราก็จะได้เป็น วอร์เกรมอนนะฮะ พอเราได้ทั้งสองตัวแล้วเนี่ย เราก็เอา วอร์เกรมอนกับเมทัลการูโรมอนมาโจเกรสกันนะครับ นี่ครับโจเกรส แล้วก็โจเกรสกับออยู่ไหนเนี่ย นี่ครับ เราก็จะได้เป็นโอเมกามอน หลังจากนั้นก็กลับไปที่เมนู Special Evolution อีกครั้งนะครับ แล้วก็ทำการใช้ X Antibody นี่นะครับ เรียบร้อยครับ แค่เท่านี้เราก็จะได้ Omegamon X เท่มากๆนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เป็นหนึ่งใน meta ของ patch นี้เลยก็ว่าได้นะครับ เป็นตัวที่เก่งมากๆของ patch สองจุดศูนย์ นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe Like Share กันมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ